32 ธันวาปีก่อน ผู้หญิงกับผู้ชายบางคู่ก็พอดีกัน แต่บางครั้งผู้หญิงกับผู้ชายก็ไม่เข้าใจกัน เพราะคนบางคนชอบทำตามใจตัวเองแบบ
สุดๆ
อ่ะที่ให้ไปอ่ะเบอร์เรานะ ส่วนเนี่ยกุญแจห้องเรา
เฮ้ย แต่เราไม่ได้ชอบผู้ชายนะ
เอาหน้าจะผู้หญิงผู้ชายปลายทางมันก็เหมือนกันนั่นแหละ
เดี๋ยวนะ นาย แก มึง เป็นใคร
แต่ถ้าไม่จำเป็นอ่ะก่อน4 ทุ่มอ่ะอย่าเพิ่งมานะ ขอให้เราเตรียมตัวก่อน
เก๋ มึงไม่เอากูขอนะ ผู้ชายแบบเนี้ยแรงม้ามันสูง มึงเอามันไม่อยู่หรอก
ทั้งวงอ่ะ มีคนเดียวเนี่ยเหรอ
มี2 คนครับ เป็น duo band
แต่งตัวเงี้ยเหรอ แล้วรองเท้าอ่ะก็คนละสี
ก็สุดขีดแล้วไงไม่มีใครรู้สลังเฮโย
หมายความว่ายังไง
ผมอินดี้ครับ ไม่อยากเป็นเกย์ผมเน้นลุกไม่เน้นรับครับ
เน้นลุกไม่เน้นรับ สบายตูดแล้วสิกู
เออป๊า
อืม
วันนี้ไปเจอสาวมา
อืม
เห็นแล้วรู้สึกหัวใจเต้นแรง
เออแล้วเป็นไงล่ะไปซ้ำกับเขาหรือยัง
จะบ้าเหรอป๊าผมเพิ่งเจอเขาอะผมจะคิดยังไงกับเขาได้ยังไง
เอ้าทำไมไม่ให้เขาซ้ำล่ะลูกรู้ไหมว่าการโดนซ้ำเนี่ยมันเป็นศิลปะไป กลับมาให้เขาซ้ำไป
ป้าจะไปให้เขาซ้ำได้ยังไงเขาเป็นผู้หญิงนะไม่ใช่ผู้ชาย
ทำไมจะไม่ได้เมื่อคืนพ่อโดนแม่แกซ้ำทั้งคืนเลย
เชี่ยแม่งเกย์ทั้งพ่อทั้งลูกเลย
แกเคยเจอคนที่มันแบบ แปลกซะจนแกต้องคิดถึงปะวะ
มึงคิดถึงมัน มึงมันเลวอีผู้หญิงใจง่าย ใช้ร่างกายเปลือง มึงทอดสะพานให้มัน
เฮ้ย มึงเป็นอะไรของมึงวะเนี่ย
คือเราอยากชวนกินข้าวอ่ะ
นายไปเหอะเราขี้เกียจอ่ะ
เราไม่ได้ชวนไปไหนแค่เราอยากชวนกินข้าวเราทำมาเองนะ ถ้วยหนึ่งอ่ะของเรา ส่วนอีกถ้วยอ่ะ เธอ
ว่ามันจะเกินไปแล้วนะเว้ย
มันเกินไปยังไงวะ
เกินมาคนนึง
คิดนอกกรอบมากไปเปิดตำราดู
ฝากของไปให้เพื่อนเขาหน่อย
อาจารย์แนะแนวแนะนำให้ไปบวช
อะไรอ่ะ มีคนเขาฝากของมาให้อ่ะ
กางเกงในลายสดาว
จริงอ่ะ
เขาคนที่ใช่สำหรับกูเลยนะเว้ยโคตรอยากเจออ่ะกูอยากโดน
เฮ้ย
จริงๆนะเว้ยเดือนกูพร้อมแล้ว
เฮ้ย
แล้วอาจารย์แนะแนวแนะนำให้ไปบวชใครไม่เข้าใจ ก็ไม่เป็นไร แค่เธอเก็ตฉันก็โอเค
เฮ้ยใครอ่ะ
เฮ้ย
เราจะมาบอกเธอว่าหน้าตาเราจะตัวสู้ไม่ได้ แต่หัวใจของเราอ่ะตุ๊ดมาก
เฮ้ยอะไรของนายเนี่ย
สุดเขต สเลดเป็ด
คนนู้นก็เรียกว่าตุ๊ดคนนี้ก็เรียกว่าเกย์กูไม่ใช่เกย์ไม่ใช่ตุ๊ดเว้ย
แล้วพี่เป็นอะไรอะครับ
กูคือวีรบุรุษประตูหลัง
แต่ผู้หญิงยังเป็นทอมกับดี้อยู่
อย่าเรียกทอมกับดี้เว้ย
แล้วจะให้ผมเรียกว่าอะไรอะ
กูเรือสตรีดนตรีไทย
และคุณจะหลงรักคนที่ใช้หัวใจพูด
ขอของขวัญได้3ข้อนะคะ
ค่ะ
ข้อแรกอยากได้เลยว่ามา
หนูขอจับ ของพี่ได้ไหมคะ
จับไปก็ไม่เจอ พี่ผ่านมาแล้ว
เชี่ยแม่งเป็นเกย์เหรอเนี่ย
แค่เธอเก็ตฉันก็โอเค